วันแรกที่ผมมาขออาสาทุกคนบอกว่า พี่โตพูดนโยบายมานะอย่ามาเอามัน ก็บอกนโยบายทั้งหมด ดิ้นรนพูดเรื่องนโยบายทั้งหมดแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออาทิตย์สุดท้ายทุกๆท่านจะลืมแล้วว่าเรากำลังแข่งกันที่นโยบาย ทุกๆท่านต้องเคี่ยวครับ ท่านต้องทวงถามนโยบายจากผู้ว่า ผมจะให้ท่านทวงทุกข้อที่ผมเขียนไว้ และท่านอย่าลืม ท่านอย่าลืมเด็ดขาดว่าผมเคยพูดอะไรไว้บ้างมาทวง นั่นคือสิทธิ์ ผมสัญญาอะไรไว้มาเอาคืนกับผม กากบาทที่ท่านให้ผมมีค่าสูงสุด ไอ้สุหฤทอย่าไปล้อเล่นกับมัน แต่ทำไม คนกรุงเทพกำลังจะกลับไปเลือก อะไรที่มันไม่ใช่นโยบาย อะไรที่จะทำให้ผู้ชนะรู้สึกสบายใจว่าคนกรุงเทพไม่มาทวงฉันหรอก มันกี่ครั้งแล้วครับ กี่ครั้งแล้ว ผมพอแล้ว ผมคิดว่าเราควรจะต้องลุกขึ้นมาแล้วสู้กันแบบยิบตา
อย่ากลัว อย่ากลัว เดินออกมา